โบ๊ะ โบ๊ะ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 กดแข็งรอ skill รีโบ๊ะโบ๊ะตอนนี้ได้ละรอเลือดโอเค โอเค นี่เข้าข้างหลัง โบ๊ะโบ๊ะ แล้วก็เอาตัวหน้าต่อ แก๊กอย่าเพิ่งไปสนมันนะ โบ๊ะ โบ๊ะละ โอเคและเกมนี้นะครับ ถ้าเราดูจากฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะมีไวโอแก๊กแล้วก็เอมิลี่ฟอร์เรนนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยจะเป็นมาเกนก้านะครับ เกมนี้ถ้าเราดูจาก comp เราเนี่ยจะเป็น comp ต้นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรีบเอาเพนมาเล่นเนี่ยในจังหวะต้นเกม โอเคและเกมนี้นะครับผมเราก็มาเจอกับเอมิลี่ในตำแหน่ง jungle นะครับ ส่วน comp เราเนี่ยจะเป็น comp ต้นเกมส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยเราต้องรีบพยายามจบป้อมให้เร็วที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมของเพนกันนะครับผมว่าผมมีแนวคิดยังไง แล้วก็มีวิธีการเดินเกมยังไงบ้างนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมของผมกันเลยนะครับผมว่าผมเล่นยังไงกัน ว่าผมเล่นยังไงนะโอเค อย่างแรกเลยการอัพ skill นะครับ เราจะอัพ skill 2นะเกมนี้ ผมมองว่าเราจะไปฆ่าฟอร์เรนเนี่ยยากนะครับผมในตำแหน่งเลน off นะเลนนะ เราก็จะไปจบเลน carry แล้วก็ไปปั๊มเลน carry ให้แวนเกิด แล้วก็พยายามเล่นต้นเกมให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับเกมนี้นะ อย่างแรกเลยเราก็เริ่มจาก buff แดงนะครับ เพื่อเราจะ ได้ไปจบเลนมังกรนะ ก็ฟาร์มปกตินะครับ เราจะอัพ skill 2นำนะ สำหรับเพนนะครับผม พอเราฟาร์มเสร็จก็เหมือนเดิมแท็กกลางนะครับป่าแผ่นนี้แท็กกลางนะ น่าจะเล่นไม่ได้นะครับ เข้ามา4ตัวเลยนะ ต้องปล่อย เฮ้ย ตัวนี้ห้าวเกิน ห้าวเกิน โอเค ได้มา1 kill แล้วนะ เราต้องหลบระวังแก๊กดึงนะครับ นี่น่าจะเล่นได้เข้ามาในป้อมเราได้2ต้องรอ skill นะระวังโดนหลบเฮ้ยหูยเกือบไป โอ้โหตายปะเนี่ย โอเคเพื่อนฮิวให้นะ แล้วก็ฟาร์มต่อเลยนะครับผม ตอนนี้แวนแย่ง buff ฟ้าได้นะ แล้วก็อาจจะ เวล4ก่อนป่าเขานะครับที่เรา4แล้วนะ โอเคโลมาฮิวให้เรานะครับ เราจะออกเป็นรองเท้าเวทต่อเลยนะครับผม สำหรับพลังแฝงเกมนี้ผมเอามาผิดนะ ไม่ได้เซตไว้นะครับ แต่ก็น่าเล่นได้อยู่นะ เราอุ๊ยระวังโดนดึงนะครับมุมนี้ พยายามเคลียร์ creep ก่อนแล้วกันนะครับ เลือดเรายังไม่เต็มด้วยนะ รอแก๊กดึงเราค่อยเล่นหรือว่าจะเอามาเกนก้านะครับ ถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่ามาเกนก้าเนี่ยเพื่อนบวกอยู่ เราไล่มาเกนก้าเลยนะ นี่ เราอยู่ในวงก่อนนะครับ เพื่อจะเอา stack นะ เรารอให้เพื่อนแล้วก็รอสวนได้นะครับ โอ้ผมน่าจะโดนดึงอุ้ยอุ้ย ไม่น่าเลยแต่ไม่เป็นไรครับผมเราก็ได้มาแต่ก็ไม่คุ้มนะแลกกับมาเกก้า จังหวะนี้ผมคิดว่าเราไปมังกรไม่ทันแล้วแหละเราก็เลยต้องไปเลนล่างต่อเลยนะครับเพื่อที่จะเอา Dark Slayer นะเพราะว่าถ้าเราไปมังกรเนี่ยถ้าเราไม่ได้มันจะเป็นการเสียเวลาด้วยครับ ฝั่งตรงข้ามก็มังกรเสร็จเราอาจจะต้องเอา Dark นะหรือว่า อาจจะต้องไป gank ฆ่าฟอร์เรนโอ้โหแต่เกมนี้ฝั่งตรงข้ามเอา2 buff เลยนะ เราก็จะมาฟาร์มแล้วก็ไปเล่นเหมือนเดิมนะครับ วน loop เดิมผมไม่อยากไปยุ่งกับฟอร์เรนเท่าไหร่รู้สึกว่ามันจะฆ่ายากนะถ้าแบบ burst ฟอร์เรนไม่ตายที่โดนสวนตายนะตอนนี้เลนบนกำลังบวกนะครับเราอาจจะต้องไปเติมก่อนนะ buff ฟ้าเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน โอ้ยมันเห็นปะ ไม่ได้ ตัวน่ารำคาญมากเลย แล้วทีมเราอะไรนะน่าคือทีมเรากลัวแก๊กคืออะไร จริงๆแก๊กมันไม่ได้โกงนะครับ อดิตลาดไป เราทำรับเว็บบนก่อนนะครับ แต่ต้องระวังแก๊กนะ เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนครับ หาจังหวะดีๆเข้าแก๊กน่าจะดึงอ้าวแล้วโดนผมเฉยเฮ้ยเรารอดอยู่นะ จริงๆเราสวนได้นะ แต่ mage เราไม่ได้มาเลยว่ะ เอเราไปฟาร์มต่อเลยแล้วกันนะครับผมเราไม่มีเลือดแล้วนะ เอเลยล่างได้ แต่เรา จริงๆผมอยากเล่นเลนบนต่อนะแต่ ทีมเราไม่ค่อยมีตัวเปิดไฟเท่าไหร่นะเลยทำให้ จังหวะในการเล่นของเรายากนิดหน่อยนะครับอาจจะต้องรอเข้าจังหวะหลังนะ เดี๋ยวเราไปเติมเลนบนต่อนะครับผมเพราะว่าเลนบนบวกอยู่นะ เราก็จะสั่งเพื่อนบวกเลยผมคิดว่าเราไหวเว้ย เนี่ยมันไม่มีใครเปิดแบบให้ผมอีกแล้วว่าผมเข้าแมปไม่ได้เว้ย ฟาร์มต่อเลยนะครับผม ไอ้ใกล้ก็น่ารำคาญนะพิษมันอ่ะ แล้วค่อยมารับกลางแล้วกันนะครับ เอา buff แดงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเลนบนนะ4 นาทีแล้วนะครับผมถ้าเราได้เนี่ยก็คือน่าจะได้ป้อม กาลีไม่มี mana หรอหาจังหวะเข้าดีๆยังไง เอ๋ โบ๊ะ โบ๊ะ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 กดแข็งรอ skill รีโบ๊ะโบ๊ะ จริงๆได้นะแต่ผมไม่อยากเสี่ยงนะ ฮิวให้หน่อยเพื่อน ฮิวให้หน่อยเพื่อนเราได้นะตอนนี้ได้แล้วรอเลือดโอเค โอเค โอ้ตายไหมไม่น่าตายนะโอเคแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับผมอ่ะจริงๆผมไม่กลับก็ได้นะครับเรามีเลือดหลังป้อมอยู่ เดี๋ยวเราไปเอาเลือดหลังป้อมหรือว่าจะรอโรมมิ่งเราฮิวนะ ฮิวไหมโอเคฮิว โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มเอาเลือดต่อเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องไปย้ำเลนบนอีกสักแป๊บหนึ่ง เพื่อที่อยากได้ป้อมนะจริงๆผมอยากได้ป้อมสักป้อมหนึ่งถ้าเราได้ป้อมตอนเนี่ยเราจะเล่นง่ายนะครับ แต่แวนแม่งเดินทั่ว map เลย เรา skill ulti ไปเลยนะ เตรียมตัว skill หนึ่งนะครับผมโอเค จังหวะที่ให้ skill หนึ่งเมื่อกี้ก็คือแก๊กจะดึงล่างเรานะเราต้อง skill หนึ่งให้ทันนะแต่ก็แก๊กตายก่อนนะ ก็ทำให้ช็อตนี้เราได้ไปนะครับ ตอนนี้ล่างน่าจะไม่เท่าไหร่นะแต่เราจะเอาป้อมบนก่อนนะครับ เราจะพยายามสั่งให้เพื่อนบวกนะเพราะว่าเกมเรานำนะครับ นี่เรามี skill ulti ออกอยู่นะเราเล่นได้ครับ นี่ เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกลางต่อได้นะครับผม เพราะว่าเลนกลางเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเอมิลี่โผล่กลางนะเดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ก่อน เราสู้ได้อยู่นะเพราะว่าเพื่อนเราเยอะนะถ้ามีคนมารับนะ เดี๋ยวรอ skill หนึ่ง skill สองโอเค เดี๋ยวเราไปทำ wave กลางแล้วก็ไปเอาแดงนะครับหรือว่าอาจจะไปเล่นล่างนะช็อตนี้ ก็เล่นลำอยู่นะน่าจะ ulti ไปแล้วแต่ creep กลางเข้าว่ะเดี๋ยวเอากลางก่อนแล้วกัน คุ้มแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นล่างต่อนะ อาจจะ ulti เข้าแม่งเลยนะครับแต่ไม่เห็นแบบประดิผมคาดว่าฟอร์เรนน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ผมเดานะครับอันนี้ก็จากการคาดคะเน เอ๋โอ้ไปแล้ว นี่ตายอยู่นะครับผม โอเคแล้วตอนนี้เราก็ได้มา10 kill แล้วนะครับล่างน่าจะแตกอยู่แล้วผมจะหนีไปฟาร์มก่อนเลยนะ ตอนนี้บนกำลังมี fight เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนแล้วก็ออกมงกุฎนะครับ เอามงกุฎเสร็จชิ้นต่อไปเราจะกลายเป็นแข็งนะ เวลาเราออกแข็งเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าง่ายออกง่ายนะครับ skill เคลียร์ไปเลยนะไม่ต้องงก skill นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเล่นเลนบน แต่ผมไม่มี ulti นะคือถ้าเราไม่มี ulti เนี่ยเราจะเข้ายากออกยากนิดนึง นะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้เพื่อนไล่ไปก่อนได้นะ ผมว่าไหวเว้ยแก๊กตัวเดียว รีบ burst ให้ตายนะครับอย่าให้มันดูด5 วิเรามี ulti นะครับยังไงก็ตายนะไอตัวนี้นะไม่น่ารอดนะ นี่ โอเคเราสามารถส่วนไวโอได้นะเราล่อๆก่อนเผื่อเขาหิวเรานะ เขาก็กลัวนะครับแปลว่าเขารู้ถึงพลังเราอยู่นะ แต่เขาแม่งเหมือนจะเอาเราอะ เราแม่งหมั่นไส้มันนะ แม่ง เขาเข้ามาเราจะออกแข็งต่อเลยนะเดี๋ยวเราจะเอามังกรก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้มังกรนั่นเอง แต่ฟอร์เรนมาต้องถอยก่อนละ ผมหมั่นไส้ไวโอส่วนตัวนะช็อตนี้แต่ฟอร์เรนไปว่ะ ว่าจะพุ่งไปเอาฟอร์เรนไอ้ไวโอนะ ฝั่งตรงข้ามเยอะนะครับ เอากลับมาเลย อันนี้เพื่อนเอา dark อยู่ โอเคฟอร์เรนฟิก ulti คุ้มแล้วนะครับผมช็อตนี้ แล้วก็มาเอา dark กับเพื่อนๆหรือว่าอาจจะเป็นค่าตัวนี้ก็ได้ตัวนี้แหลมนะ น่าจะได้อยู่นะครับแหลมหรอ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 เราโคตรแรงเลยนะถ้าเราดูจากเงินผมเงินผมนำมาก พยายามเข้าตัวหลังนะครับเข้าข้างหลัง โบ๊ะโบ๊ะ แล้วก็เอาตัวหน้าต่อ แก๊กอย่าเพิ่งไปสนมันนะ โบ๊ะ โบ๊ะละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราน่าจะผมจะเอา mega ผมหิว mega ครับ mega เปล่า mega kill เป็นไง เพเรามาว่ะ ผมยังไม่ได้แข่งเลยนะเราจะห้ามไม่ได้นะ แต่เพื่อนฮิวให้เราเรามี skill ออกนะครับเราเข้าได้นะ นี่ mega รอบสอง ผมว่าได้อยู่เว้ยผมมี skill ออก อุ้ย ผมสวนได้จังหวะนี้ผมต้องสวนหยอก ผมไม่สวนนะแต่ได้อยู่นะ อาจจะมาเข้าข้างหลัง นี่ skill หนึ่งออกมาแล้วก็ตัวหลัง นี่ เดี๋ยวเราฆ่าไอเอมิลี่ได้อยู่ครับนี่ mega kill อ้าวค้างโอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นเพนนะสาเหตุที่ผมเล่นเพนอีกอย่างนึงก็มีคน request เพนมานะครับหากใครอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะเดี๋ยวเราไปดู damage กันนะครับผมว่าผมทำไปเท่าไหร่นะอันนี้ก็จะเป็น rank com นะครับ rank com 2โอเค mega kill สำหรับ damage ที่เราทำไปก็จะเป็น 56% เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เยอะมากนะครับ 20 kill ตาย 1 แล้วก็ assist 3นะครับ item ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น item ของผมนะครับที่ใช้เกมนี้นะแล้วก็ส่วน damage ก็จะเป็น 130,000นะครับแล้วก็ teamfight เยอะที่สุดนะโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับแนวทางการเล่นเพนนะครับผมในตำแหน่ง jungle นะโอเคหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างกับเพนหรือว่าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรสอนแนวทางแบบไหนนะครับผมทุกๆคอมเมนต์จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้เจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ